ก็บ่ายโมงแล้ว
โอ้ยเขาเขาขึ้นมาจากต้นใดต้นหนึ่ง
ฮอดบุรีรัมย์แล้ว
เขาอยู่หมองนี้เขาเอาตัวนี้มาได้ยังไง เขาอยู่สองคน นี่ อันนี้ก็ไม่ได้เหรอ ก็เป็นตา
อันนี้จอดพักรถให้น้องกินน้ำนะครับผม
ว้าย
พอดีอากาศร้อนนะครับ
คือว่าเทกชาเวอร์ครับ
อ้วนสวยจังเลยนะคะ อู้ดูนะคะ กินน้ำใหญ่เลยนะคะ กินน้ำใหญ่เลย ต่อไปนี้ก็ขอให้น้องแบมสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอด ปลอดโรคภัยนะสาวน้อยจ้า คุณแม่จ๋าขอบพระคุณนะครับ ถึงที่มาอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ อูนะคะโชว์งวงทักทายคุณแม่แล้วนะครับ ถึงบ้านแล้วนะคะผม ดูนะคะ ทักทายใหญ่เลย สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้โอ้ยเด็ก เด็กแอบมาเล่นน้ำนะคะ วันนี้เด็กแอบมาเล่นน้ำนะคะโอ้ยดูนะคะ สนุกใหญ่เลยนะคะ เจ้าอ้วนนะคะ ลงมาจากป่าก็แอบมาเล่นน้ำเลยนะคะผม ดูนะคะ นี่สปาโคลนนิดๆนะคะผมดูนะคะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูนะคะอุ้ยอุ้ย ดูนะคะ เด็กแอบมาเล่นน้ำนะคะ ดูนะคะ ดูสนุกใหญ่นะคะ สนุก มาคนเดียวแอบเล่นเชือกเดียวเลยนะคะผม สนุกใหญ่เลยนะคะอ้วนอุ้ยเด็กอ้วน แอบมาจากป่านะคะ แอบมาจากป่าและแอบมาเล่นน้ำต่อเลยนะคะ ไม่ยอมเข้าบ้านนะคะ ดูนะคะ โอ้สไลเดอร์ สไลเดอร์
เออมาถ่ายใกล้นี่ก็ได้อ่าเอา เอาจับซะกันเด้อสามเทียสามเทีย เอาใช้โย ใช้โย เอาใช้โยเอาปล่อยมาดิ โอ้ดีมากมาดิปล่อยออกมาดิ ปล่อยเลยมือเจ้าออกนี้เลย เลยมาดิเดี๋ยวยก ก็ยกเองกันหรอก เลยออกเลย ถ้ายกเขานี่ไอ้ใกล้ออกไอ้ซ้ำเย็นตึ๊บ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
แล้วแล้วพร้อมขึ้นครับแล้วครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ
สวัสดีแม่แม่ที่ทุกท่านนะสตาร์ทมือสตาร์ทมือ ไปเลยไปเลย
นี่นะคะขบวน
นี่นะคะเป็นงานบวชนะคะ ของวัดป่าเชียงนะคะนี่นะคะ ดูนางรำเรานะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะแม่แม่จ๋า
มี power bank บ่ แบตสิเบิร์ด อย่าฝ่าเบิร์ดเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ
ก็เป็นไก่เงินไก่ทองนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทั้งสี่ท่านเลยนะคะ อันนี้จะเป็นนาคนาคเจมส์นะคะ แล้วก็พายยอดรักนะคะ นาค ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งโอ้ยสง่ามากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพายยอดรักนะคะ แล้วก็นาคเจมส์เนาะ นี่นาคมาจากบ้านสโนบ้านศาลานะคะ นาคของเรา ช้างงา สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ งาสวยมากเลยนะคะ พายอะไรเนาะสวยมาก ชุดเหลืองๆนั่นน่าจะเป็นปูทองคำนะคะ ชุดเหลืองมานู่นแล้ว งาสวย อุ้ยนี่งาใหญ่ สวยมากเลยงา โอ้หอไปได้ โอ้เฮียเฮีย มาแล้วนะคะ หญิงอ้วนเรามาหรือยังเนาะหญิงอ้วนเรามาหรือเปล่าเนาะ หญิงอ้วนเรายังไม่มาถึงเลยนะคะ มาแล้วนะคะ อันนี้ยายทับทิมนะคะ ยายทับทิม อันนี้ก็เป็นทีมงานบ้านสโหนนะคะ บ้านสโหนบ้านสารานะคะ น้องเมตตาแต่น้องน้องแบม หญิงอ้วนเราอยู่ไหนนะคะ ไม่เห็นหญิงอ้วนเลย นู่นนะคะ หญิงอ้วนมาแล้วนะคะ อยู่ข้างหลังเลยนะคะ มาแล้วนะคะ นี่ช้างงา หญิงอ้วนมาแล้วนะคะนี่นะคะในตรีมชุดสีฟ้านะคะผม น้ำที่ไหนจ๊ะ มาแล้วนะครับ หญิงอ้วน เยอะมากเลยนะคะ ร้อนไหมอ้วน อุ้ยเดินรีบเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย รีบเลยหญิงอ้วน เดี๋ยวกลับบ้านจะให้กินกล้วยเยอะๆเลยนะ